สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2นะครับที่เราจะเรียนเรื่องแสงเงา สัปดาห์ที่แล้วเราลองใช้ดินสอ E ฝึกไล่แสงเงานะครับ โดย ลงน้ำหนักมือ สัปดาห์นี้จะลองให้ใช้สี โดยให้โจทย์เป็นการทำโลโก้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้ดูว่าการไล่แสงเงาโดยใช้สีเนี่ยทำยังไง แล้วก็เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลโก้เดิมๆเนี่ยให้มันน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูไปดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราหาโลโก้มาสักโลโก้หนึ่งนะครับ จากนั้นเราอาจจะร่างตามแบบไปก่อนก็ได้นะครับ ใครที่เคยใช้แอป ibisPaint หรือว่าแอปวาดภาพต่างๆในโทรศัพท์หรือว่า iPad นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถใช้ดินสอกับกระดาษแล้วก็ระบายสีธรรมดาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่แสงเงาด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าจุดแต่ละจุดนะครับ จะมีเงาอยู่นะครับ เมื่อแสงมาทางขวาเงาก็จะตกกระทบไปอยู่ทางซ้ายนะครับ ใครที่ชอบในศิลปะกราฟฟิตี้ก็อาจจะใส่ตัวหนังสือกราฟฟิตี้แบบนี้ลงไปได้ครับ แล้วก็เติมเงาลงไปนิดหน่อย สังเกตที่ตัวหนังสือทุกตัวครับจะมีเงาทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็นภาพตัวอย่างดิสนีย์นะครับ ด้านบนจะเป็น โลโก้อันเดิมของดิสนีย์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการทำโลโก้ดิสนีย์ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยสังเกตนะฮะ ตัวหนังสือจะมีความหนานูนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ทุกตัวเลยจะมีเงาตกกระทบนะครับ ถ้าแสงขึ้นมาจากข้างบน เงาก็จะตกกระทบจากข้างล่างนะครับ ถ้าแสงมาจากทางซ้าย เงาก็จะ ย้อนลงมาทางขวา ถ้าแสงกระทบมาข้างบนทางขวา เงาก็จะตกกระทบลงมาทางซ้ายนะครับ ต่อมาครับโลโก้ Supreme ข้างบนก็ จะเป็นโลโก้เดิมๆนะครับ ส่วนข้างล่างเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเปลี่ยนไปมีแสงสีขาวมีเงาสีเทาลงมานะครับ จะเป็นตัวหนังสือกราฟฟิตี้ จะทำให้ดูสนุกแล้วก็น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาอันนี้ชอบมากๆเลยนะครับ เป็นโลโก้ของ 7-Eleven นะครับ ด้านล่างคือตัวที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมว่าจะมีแสงสีขาวแล้วก็เงาที่เข้มขึ้นนะครับ จะมี แสงเงาตกกระทบ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนตัวหนังสือ มีเงาของต้นมะพร้าวข้างหลังนะครับทำให้ดูน่าสนใจสนุกมากยิ่งขึ้นครับ และต่อไปนะครับก็คือการบ้านนะครับ จะให้นักเรียน ออกแบบโลโก้ขึ้นมา 1 โลโก้ ในหัวข้อการรณรงค์งดสูบบุหรี่นั่นเองนะครับ อันนี้ที่เอามาเป็นตัวอย่าง เป็นโลโก้ธรรมดาที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ก็จะทื่อๆไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ อยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยปรับหรือว่าออกแบบโลโก้ขึ้นมาใหม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาพนี้นะครับ ในการสร้างโลโก้ขึ้นมาใหม่ นักเรียนสามารถไปหาภาพจาก Google แล้วมาปรับทำใหม่ได้เลย หรือว่าจะออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะครับ เป็นโลโก้เดิมๆที่ได้รับการออกแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ อยากให้นักเรียนเนี่ยทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จะวาดภาพในกระดาษก็ได้ หรือว่าใช้แอปพลิเคชันมาช่วยก็ได้นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาภาพที่มาสเตอร์เอามาให้ดู สามารถคิดออกแบบขึ้นมาใหม่เอง หรือว่าไปเอาภาพจาก Google ขึ้นมาแล้วมาปรับให้มีแสงเงามากยิ่งขึ้น ในงานชิ้นนี้นะครับ เน้นให้มีแสงเงาให้นักเรียนรู้จักการใช้แสงเงาให้ได้มากที่สุดนะครับ การทำชิ้นงานขอให้ออกแบบมาแบบตั้งใจที่สุดนะครับ ถ้างานชิ้นไหนไม่ตั้งใจขออนุญาตส่งให้กลับไปทำใหม่นะครับ ถ้าใครไม่อยากกลับไปทำใหม่นะครับ ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ใครมีข้อมูลสงสัยอะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับ รอชมผลงานที่น่าสนใจอยู่นะครับ